ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
แย่แล้วทำไงดีฮักกี้วักกี้แล้วก็บลูถูกจับอย่างนี้จะต้องช่วยซะหน่อยแล้ว
โอ้ยฉันไม่ใช่บูฉันเป็นฮักกี้วักกี้ต่างหาก
นั่นแหละเพื่อนบูเราจะต้องช่วยทั้งหมดเลยเอาละนายลงมาได้แล้ว
วิ ขอบคุณนะโอ้ย
โอ้ยขอกอดหน่อยก็แล้วกันแหมน่ารักจุงเบย
คุณเป็นใครเนี่ย
<laughs> สงสัยเราจะต้องเข้าไปช่วยบูแล้วก็ฮักกี้วักกี้แน่นอนเลยอ่ะเพราะว่าเขาถูกจับมาในโรงงานของเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
โหพี่ฝนแล้วทำไมถึงโดนจับอีกแล้วอ่ะ
น่าจะเป็นวายร้ายจับเอาไปเพื่อจะเอาไปขายต่างประเทศหรือเปล่า
ขายต่างประเทศเหรอพี่ฝนช่วยเขาเร็วเข้า
เราจะต้องยื่นมือไหนไปดีอ่ะ
อันนี้ถ้าดูจากกุญแจแล้วเป็นสีน้ำเงินน่ะ
สีน้ำเงินงั้นเหรอสีน้ำเงินมือซ้ายสีแดงมือขวาเอาละฮือฮือโอ้โหมันมีสิ่งกีดขวางอ่ะ
แล้วพี่ฝนจะว่า
วนเอาไว้ก่อนเผื่อหลุดเอาละตอนนี้ออกมาได้แล้ว
โอ้ยขอบคุณครับปรืดเฮ้ยเดี๋ยว
นี่สไลด์ลงมาเลย
ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ามาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
แต่ว่าชุดคุ้นๆอยู่นะพี่ฝนนะ
นั่นยองฮีนี่นะ
เฮ้ยนี่ปนกันหลายเรื่องมากเลยอ่ะ
ยองฮีไปช่วยบลูแล้วก็ฮักกี้วักกี้เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อนี่เขามีวิธีการให้เราจะต้องยื่นมือสีแดงไปเพื่อเปิดล็อกรหัสอะไรสักอย่าง
เอาแล้วล็อกแล้วมันหลุดเลยอ่ะ
นี่ไงมันเป็นรหัสเปิดปึ้งออกมาเราจะสามารถช่วยเขาได้แล้วแล้วเราก็เอามือสีแดงแปะไว้ก่อนใช่ไหม
แล้วจะแปะไว้ก่อนได้ด้วยเหรอ
นี่ไงเดี๋ยวจะลองทำดูก่อนเสร็จแล้วเราก็จะเอามือสีฟ้าของเรายื่นไปหาฮักกี้วักกี้ข้างบนนี่นี่แบบนี้
โอ้โห
นี่ต้องใช้สองอย่าง
ใช้สองมือเลยนะ
นี่เลย ใช่แล้วลงมาเลยฮักกี้
มาแล้ววิว
ในที่สุดยองฮีก็ช่วยฮักกี้ได้อีกแล้วค่ะ
พี่เอกว่าแปลกๆอยู่นะ
<laughs> แปลกๆยังไงอะ
หลายเรื่องเหลือเกินยังไม่เจอบูเลยอ่ะ
ยังไม่เจองั้นเหรอไม่เป็นไรตอนนี้เราช่วยฮักกี้ไปก่อนก็แล้วกันเอาแย่แล้ว
เฮ้ย นี่เอามามัดไว้อย่างนี้เลยเหรอ
มันมีกุญแจเราจะต้องเอาอันนี้ออกก่อนกุญแจดึงปื๊ดออกไป
เฮ้ยเอาเขาก็หล่นลงมานะดิ
โอ้โห เอาแย่แล้วนี่ตัดเจิบเจิบเจิบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมี skin มาใหม่
สกินแม่มดอ่ะ
โอ้ยน่ารักจุงเบยเดี๋ยวเราสามารถเก็บมาได้หรือเปล่าอ่ะ
จะเก็บเลยเหรอ
ใช่ขอเก็บหน่อยดีกว่าน่ารักมากๆเลยนะเนี่ยเอาล่ะไปกันต่อเลเวลถัดไปเราจะไปช่วยใครต่อดีนะ มาแล้วแม่มดน้อย
พี่ฝนข้างบนนั่นคือพวกวัสดุทำตุ๊กตาหรือของเล่นใช่ไหม
น่าจะใช่นะเราจะต้องปลดล็อกเอาแท่งสีเหลืองอันนี้ออกไปอ่ะ
อ่ะดึงดิดึง
ดึงตรงไหนมั่งอ่ะดึงอันนี้เหรอ
ดึงอันนี้ก่อนก็ได้
แล้วก็ดึงอันนี้ใช่ป่ะ
แล้วก็ดึงอันนี้นี่ไง
อ๋อนี่ไงได้แล้วอ๋อเราจะต้องให้แม่มดเก็บอุปกรณ์แล้วก็เอาไป
โอ้
ทำเป็นของเล่นใช่หรือเปล่า
ใช่เฮ้ยนี่เขาให้รับรางวัลประจำวันด้วย
รับรางวัลเหรอโอ้วันที่หนึ่งเราจะได้เหมือนกับว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็วันที่สองจะมีเป็นเหรียญวันที่สามเป็น girlfriend ด้วย
ว่าแต่ว่าหน้าตาคล้ายๆวิดีโอชอบกล
งั้นเอาเป็นว่าเราไปช่วยเพื่อนกันต่อดีกว่านี่ไงบูเจอแล้วโอ้โหคราวนี้มีลาวา
เฮ้ยดึงไม่ดีนี่เสร็จเลยนะ
ฮึบฉึบนี่เราเก่งเราฉลาดเราทำได้เสมอไม่จำเป็นจะต้องดึงสลักลาวาออกเราก็ทำได้เห็นไหม
ฮะ
<laughs> ไปกันต่ออันนี้มันเป็นแบบแค่ทดลองเฉยๆไงแค่ลองสมองดูว่าได้หรือเปล่าไง
อ๋อเขาจะมีปนกันกับที่เราไปช่วยฮักกี้วักกี้ใช่ป่ะ
ใช่แล้วอ่ะมาต่อกันดีกว่า นี่คราวนี้เราจะต้องช่วยฮักกี้ ช่วยยังไงอ่ะ
ต้องตัดเชือกออกก่อนพี่ฝน
ตัดเชือกออกตัดยังไงเราไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วเราเป็นแม่มดไงเราก็ไล่คาถาตัดเลย
อ๋อไล่คาถาบิปปี้ดีบาปีดีบูอะเหรอ
ตัดชืบ
เชิบเอาละผ่านอ่ะง่ายดีเหมือนกันนะเนี่ย
ง่ายเลยไม่ต้องใช้มือแตะ
ไม่ต้องใช้อะไรสักอย่างเลยเนี่ยเก่งกว่ายองฮีอย่างกับแม่มดอ่ะ
ว่าเขาเป็นแม่มดนี่นะ
ยองฮียังจะต้องใช้มือซ้ายมือขวาแม่มดกดชึบเดียวผ่านเลย
โอเคท่าเต้นแปลกๆนะสองคนเนี่ยเอาไปกันดีกว่า
เขาคงดีใจเหรอมั้งที่ได้เจอกันน่ะนะมาแล้วคราวนี้เฮ้ยเป็นกล่องสุ่ม
เราต้องสุ่มเพื่อได้รางวัลที่ดีที่สุด
ใช่เราจะได้ girlfriend ไหมอ่ะเอา ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
เราได้เป็นเหรียญมา
ไม่เป็นไรใช้งานได้ทั้งนั้นได้700เนี่ย
เอาเดี๋ยวก่อนนี่เราสร้างบ้านได้ด้วยงั้นเหรอ
นี่บ้านเราเหรอเนี่ย
เดี๋ยว <laughs> เอานั่นไงมีคริสซี่มิสซี่ด้วย
โอ้มีคิสซี่มิสซี่ด้วยอันนี้นี่
เรามีเงินอยู่แค่1,400เราซื้ออะไรได้มั่ง
ทีวี โอ้อันนี้1,200
โอ้โซฟาแรงมากเลยนะเนี่ย
อันนี้พันโอ้ไม่ใช่พันดิ10,000อะ
โอ้อันนี้แพงมากเลยมีโซฟามีทีวีที่เราสามารถอัปเกรดได้ เราจะเลือกอันไหนดีนี่ละกันเลือกโซฟาสีแดง
อ้าวได้อันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะพี่ฝนนะ
ใช่แล้วตังหมดยังนี่
รางหมดแล้วเหลือ200อันนี้ยังโอ้โหไม่ใช่ต้องใช้เทปนั่นน่ะ
งั้นเอาเป็นว่าเราไปต่อกันดีกว่าเก็บตังค์อัปเดตบ้าน
โอ้ยโดนมัดอีกแล้วนี่อะไรของเขาเนี่ย
เฮลมีเหรออย่างนี้ฉันจะต้องช่วย
โอ้ทีเดียว2เส้นเลยนะ
ผ่านแล้วเห็นหรือเปล่า
เห็นท่าเดินว่ะยึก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 
เห็นไหมเราเก่งอ้าวมาอีกแล้ว skin อันใหม่
อันนี้อะไรอ่ะหนูน้อยหมวกเขียวเหรอ
น่าจะใช่แล้วมั้งดูเหมือนว่าเขาต้องการจะให้เราเปลี่ยน skin อันใหม่ไปเรื่อยๆหลังจากที่เราช่วยเพื่อนเรียบร้อยแล้วอะนะ
แสดงว่าเขาจะมีทักษะพิเศษแต่ละคนไม่เหมือนกันนะสิ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอเอาล่ะดูสิว่าคราวนี้หนูน้อยหมวกเขียวเขาจะสามารถช่วยเพื่อนบูช่วยฮักกี้ได้ยังไงดูเต้นกันซะก่อน
แปลกๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
อันนี้มีเหมือนกับว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งกระโดดกระโดดอ่ะ
ข้างล่างมีเหล็กแหลมด้วยนะ
ฮึบกระโดดมาเลยฮักกี้เอาละช่วยได้แล้ว
โอ้ เฮ้ยตกลงก็ยังเป็นแม่มดอยู่เหรอ
ไม่รู้สิแต่แบบว่าฮักกี้กระโดดมาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องขยับเขยื้อนเลยแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
เออแปลกแปลกแปลกอ่ะเราไปกันต่อดีกว่า
แย่แล้วฮักกี้เปลี่ยนไป
เฮ้ยทำไมเขากลายเป็นแบบนั้นล่ะ
อย่างนี้เราจะต้องจัดการก่อนแล้ว
นี่แปะเพื่อนน็อก
นี่เลย ปลดล็อกลงมาเอาละโอ้โหสลบแล้วล่ะครับ
ปัก เอายังเหลืออยู่
เอา ต้องตามอย่างนี้ต้องตาม
ต้องตามต้องตาม
โอ้แสดงว่าฮักกี้ตัวสีเขียวตัวนี้เป็นวายร้ายเอาแย่แล้วไม่โดน
ไม่โดนพี่ฝน <laughs> ทำไงอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ ช่วยด้วยค่ะน่ากลัวจุงเบย
ปะโถเอ้ย
เอาใหม่พี่เอกอย่างนี้เราจะต้องเอาใหม่มันยังไงดีอ่ะเราจะต้องให้โดนใช่ไหม
ใช่พี่ฝนต้องเล็งให้แม่นๆหน่อย
โอ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เขาวิ่งหนีเราไปแล้ว
ตามเลยตามเลย
อันนี้เราจะต้องนี่เลยเอาให้โดนเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนเล็งก่อน
เอาละปล่อย
เอาปุ๊บฉึบ
โอ้โห
อย่างนี้เราจะต้องตามต่อเขาหนีไปอีกแล้ว
อีกแค่ทีเดียวจะช่วยเขาได้แล้ว
นี่ไงอุ้ยอันนี้มีปลดล็อกอะไรด้วยอ่ะ
ปลดก่อนเลย
ปุ๊บปับ
อ๋อเลื่อนอันนี้แล้วก็หล่นโอ้โหชิ่ง
นี่ โอ้โหเป็นอันสลบไปแล้วนะครับ
เฮ้ยนี่เราสามารถช่วยเหลือพวกตุ๊กตาที่เหลือได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
น่าจะยังไม่ได้อะนะเราจะต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆแต่แบบว่าวันนี้ขอเปิดกล่องสุ่มก่อนก็แล้วกัน
โหได้มา150กับเทปตลับเทป2อันพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนมีกล่องสุ่มพระราชามาด้วยเดี๋ยวขอเปิดหน่อยนะ
อ่ะ โอเค
เปิดมาได้อะไรอ่ะโอ้โห
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ได้ทูมไรเดอร์
อ๋อทูมไรเดอร์ตอนแรกดูเป็นเวนเดย์ไปเลย
<laughs> นี่เวนเดย์เวอร์ชั่นใหม่งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันต่อคราวหน้าก็แล้วกันวันนี้ขอให้เวนเดย์พักก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะ
<laughs>